สวัสดีครับ พาสองทหารเสือมาเดินป่า <laughs> มาศึกษาธรรมชาติเนาะ เป็นคนรุ่นใหม่ ต้องสนใจรักธรรมชาติครับ วันนี้จะพาเดินเข้าป่าแถวแถวป่าหอดูไฟครับ หรือว่าหอคอย ซึ่งจะเดินเข้าป่าตรงนี้เลย แล้วก็จะไปทะลุหอคอย แต่เดี๋ยวผมจะให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูก่อนครับ ที่รถแมคโครได้ขุดลอกคลองขั้นคู กันพ่อใหญ่หรือว่ากันช้าง ตอนนี้ผมอยู่ที่กิโลเมตรที่เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวพาดูก่อน วันนี้ผมก็มาอยู่ที่กิโลเมตรที่ห้าบวกเก้าร้อย แสดงว่าเกือบถึง หกกิโลแล้ว ตอนนี้ก็ทำไปไกลแล้วครับ ทำไปถึงนู่นแล้วครับ น่าจะได้สิบกิโล รถแมคโครมาเสริมอีกประมาณ สองสาม คันครับ ช่วยกัน จะได้รีบเสร็จ แต่ก็ ตรงไหนที่ไม่มีก้อนหิน ก็สามารถขุดได้ลึกครับ ตรงไหนมีก้อนหินขุดไม่ได้ พ่อใหญ่ก็จะข้ามได้เหมือนเดิมครับ เพราะว่าผมไปเห็นในคลิปก่อนแล้วที่ถ่ายลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดู ตรงไหนที่มีก้อนหินรถแมคโครขุดไม่ได้ พ่อใหญ่ก็ข้ามได้แบบสบายเลย เดี๋ยวผมจะเข้า ตรงนี้แหละครับนี่ เข้าไปในป่าตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะพา วัยรุ่นสองคนนี้แหละ สองทหารเสือเข้าไป แต่จะให้เขาใช้เข็มทิศครับ ว่าจะเดิน ไปจะถูกหอดูไฟหรือเปล่า เดี๋ยวจะเริ่มเดินทาง เข้าป่าจากตรงนี้ครับ จุดตรงนี้ก็ห่างจากหอคอยประมาณเกือบ ประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมตรครับ เกือบกิโล หอดูไฟก็จะอยู่ช่วงประมาณ ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะดูเข็มทิศตั้งเข็มทิศดูว่าเข็มทิศ จะอยู่ตรงไหน ทิศเหนือเนาะ ทำไมมันเลขสาม
ต้องดูข้างบน
อ๋อ ทิศเหนือ แสดงว่าต้องเดินตรงนี้ครับ ถึงจะไปตรงหอคอยหรือว่าหอดูไฟครับ ลองดู ว่า เข็มทิศกับโทรศัพท์ จะตรงไหมครับ จะตรงไหม ถ้าเราเดินไปจะชนหอคอยหรือเปล่า เอาต้นอะไรเนี่ย สองคนนี้ใครรู้เนี่ย
ยังงาบ่
ฮะ
อะไรต้นยังงาบ่
ยางนา
ยังงา
<laughs> น้องต้นบอกว่ายางนาครับ เอาเอิร์ธว่าต้นอะไร ใครรู้บ้าง เอาให้ให้ทายแบบเดาๆไปเลย เดี๋ยวจะเฉลย
ยางนาครับ
พี่น้องเอฟ ซี รู้หรือเปล่าครับนี่ ว่าต้นอะไร เออเอาเปลือกมาดูเอานี่หุ้ม ตัวนี้มันหุ้มเมล็ดเมล็ดมัน เอา ต้นอะไรน้องเอิร์ธ เอ๊ะดิที่เคยเพาะเอาไปเพาะกันอยู่กระท่อมปลายนาน่ะนะ ฮะ
มะค่าโมงต้นมะค่าโมง
อีกอีกอย่างหนึ่งพี่น้องกันกับมะค่าโมงเออมะค่าเต้ <laughs> นี่แหละมะค่าเต้
มะค่าแต้
อันนี้เขาเรียกต้นมะค่าเต้ อ้าวรู้ไปชนิดหนึ่งแล้วครับต้นไม้อันนี้เป็นต้นมะค่าเต้ครับเพราะว่า ต้นมะค่าโมงนี่กิ่งก้านสาขามันจะเยอะกว่านี้ครับแต่มะค่าเต้เนี่ยมันจะสูงไปเลย ต้นมันจะเรียวสูง เอาไปได้แล้วต้นหนึ่งชนิดหนึ่งจำไว้เด้อที่นี่ นี่เรียกเลยต้นมะค่าเต้ <laughs> เอาเดินตามเข็มทิศไปเลยครับ เอา เดี๋ยวพามาให้ศึกษาดูต้นนี้ต้นอะไรนี่ เออต้น รู้ปะ
มันต้นยูง ใช่ปะ
ต้นพะยูง <laughs> ไม่ใช่ พี่น้อง เอฟ ซี น่าจะรู้แล้วเนาะเพราะว่าผมเคยพา บอกมาเรื่อยอยู่ครับ ต้นอะไรไม่รู้เนาะ
ไม่รู้
ไม่มีใครรู้อันนี้เขาเรียกต้นกำพร้าครับ นี่คนรุ่นใหม่ไม่รู้จักครับนี่ต้นกำพร้าที่ ทำไมพ่อเด็กๆนี่ เอาทำเป็นบังโพะจะมีบ้องไม้ไผ่เอามาแล้วก็เอาลูกกำพร้าใส่แล้วก็ยิงกัน
อ๋อที่เขาใส่บังโพยิงแต่ก่อน
เสียบ นี่แหละต้นกำพร้าแต่ต้นนี้มันใหญ่มันแก่มากเลยนี่ ลูกมันมีไหมนี่ลูกมัน ต้นนี้ไม่มีลูกครับ อ้าวได้หลายชนิดแล้วต้นไม้ กำพร้าเต็มไปหมดเลยฝั่งทางนู้นไม่ได้ต้นกำพร้าเลย ไปเดินทางต่อ ตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วครับเกือบจะบ่ายโมงแล้ว ก็สองทหารเสือนี่รู้สึกว่าจะหิวข้าวแล้วครับเดินทางมาเหนื่อยแล้ว บักต้นก็จะก่อไฟครับ ไอ้บักเอิร์ธก็จะไปหาไม้มาทำที่ย่าง กับข้าวครับ เดี๋ยวรอดูครับ การเรียนลูกเสือมานี่ จะสามารถเอาชีวิตอยู่ในป่าได้หรือเปล่า ใช้ ความรู้ที่เรียนมา จากผ่านการเข้าค่ายลูกเสือ อย่ามาอย่ามา เอาได้ที่แล้วครับ น่าจะสุกแล้ว
ฮอนปะ
เดี๋ยวแบ่งไป เดี๋ยวทางก่อน เดี๋ยวผมจะแบ่งถวายเจ้าที่เจ้าทางก่อนครับ เพราะว่าเรามาอยู่ป่าเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ให้ปกปักรักษาเรา เอาโอเคครับ เดี๋ยวขอไปถวายเจ้าที่เจ้าทางก่อน <laughs> เป็นยัง รู้แล้วนี่เออ เอานั่งขัดสมาธิลงดีๆลูก
อ่าได้
อืม หมดแล้ว เอามีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมีสองอย่างเลยครับ เป็นข้าวเหนียวเขาเรียกเขาเรียกนะข้าวเหนียวกำบ่
เรา
เออข้าวเหนียวกำกับข้าวเหนียวขาว เอา ลุย ถุง เอา มาครับพี่น้องทุกคนกินข้าวด้วยกันกับผมเด้อ เอาลงมือ
กินก่อนเลย
ชิมดู
เปรี้ยว
เปรี้ยวนะ พอดีกินกับหมู
วันนี้แหละขาคันเลย
อืม กินดู ว่าหมูหมักไว้แล้ว เป็นไง
ต้องลองชิมหมู
ลองเบิ่ง กิน
อืม
กินข้าวเบิดเด้อ
กิน
เหนียวเหนียวบ่
ครับ
กินหนังมันเหนียวอ่ะหนังสิมันเหนียว เหนียวดอก พอดีเนาะ
ได้อยู่
อืม
ถ้าสุกอีกจักหน่อยก็พอดีเลยพอดีมากกว่าเนี่ย
บ่ อืม แซ่บอยู่ อืม แบบเส้นบ่เหนียวนี่ มันบ่ซั่นแซ่บพุ่น
อืมลองเบิ่ง มันบ่ติดดอกอันนี้
อืม มันแซ่บดี ต้นปิดเรียนเมื่อใดนี่
อีกสองเดือนสามเดือน
หืม ก่อนปีใหม่นี่นะปิดปีใหม่นะ
วันที่สามสิบครับ
นักเรียนก็ปิดด่วนเออก็ปิดด้วยกันสามสิบด้วยกันบ่
โอ้ยังบ่บอก
บ่
จะสิไปได้บ่รถหลายปานนี้
ได้มอเตอร์ไซค์ ยังบ่ได้ก็ดอก เฮ็ด ซึ่งน้อยๆเอาตัวเนาะ
มีผักอย่างพอดีเลย
อืม บ่ได้เอาผักมานำ เอากินข้าวอิ่มแล้วครับ ต่อไปก็เก็บของเตรียมตัวออกเดินทาง ไฟก็ดับ เรียบร้อยแล้วครับ โอ้นี่ยังขยะอีกถุงหนึ่งนี่ เก็บ ใส่ เอาไว้ไปทิ้งข้างนอก อันนี้ก็เป็น ธรรมชาติครับย่อยสลายได้เราก็ไว้แบบนี้ได้เลย แต่ขยะที่เราเอามาเราต้องเอาออกไปทิ้งข้างนอกหมดเลยครับ เอาเตรียมพร้อมยัง สะพายกระเป๋าเป้ ออกเดินทางต่อโอ้ ตูดไม่เตะ ดินเต็มตูดเลย <laughs> เอาดูเข็มทิศไปทางไหน เดินตามเข็มทิศไปเลย
ดี
เอาเอา ถึงไหนแล้วเนาะเนี่ยเนาะ
อืมหอคอย ถึงแล้วครับทุกคน
สุดท้ายก็ เดินทางมาจนถึงหอคอยจนได้ครับ เอา ต่อไปก็ขึ้นไปดูวิวบนหอคอยครับ จะสวยเหมือนตอนมาตอนนั้นหรือเปล่า โอ้ เก็บเลยเนาะเก็บโทรศัพท์เลยนี่มาถึงหอคอยนี่ <laughs> เอาก็แม่นยำอยู่ครับ เอาโทรศัพท์ดูเข็มทิศ ก็สามารถมาถึงหอคอยอย่างแม่นยำเหมือนกันครับ
ชันวะ
หอคอยนี้ก็จะมีสี่ชั้นครับ
สูงประมาณเท่าไหร่
โอ้ความสูงนี่ประมาณสี่สิบเมตรขึ้นได้เลย ระวังมดแดงด้วย มดแดงเยอะมากเลย เอากำลังจะขึ้นไปชั้นที่สองครับ อู้ เดี๋ยวผมต้องสต็อปไว้ก่อนครับ
ห้าสิบแปด
โอ้ ชั้นสุดท้ายแล้วครับ ชันมากเลยชั้นสุดท้ายนี่ <laughs> โอ้เหนื่อยแล้วครับ เอาเดี๋ยวขึ้นตามหนุ่มๆเข้าไป
ตอนนั้น
โอ้ถึงแล้วครับ
คนเยอะข้างในคุณเลย มันมีอะไรหอคอย
เขากระเจียวครับฝั่งทางโน้น อันนี้บรรยากาศตอนกลางวันเวลาประมาณ บ่ายสองบ่ายสามแล้วเนาะ อ๋อบ่ายสามแล้วเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงแล้ว วิวกลางวันก็สวยไม่แพ้เหมือนวิวตอนเช้าเลยครับ
อุ้ยหอดตัว ตะโกนในทางเขา
เอาเดี๋ยวจะดูวิวอีกสักพักหนึ่งแล้วก็ลงไปแล้วครับ ตอนลงก็ต้องหัน หน้า ลง เพราะว่ามันชัน ดูวิวได้สักพักหนึ่งก็ลงไปคืนแล้วครับตอนนี้ ลงมาถึงพื้นดินแล้วครับ ไปออกเดินทางต่อ ตอนนี้พวกผมสามคนก็ได้ออกเดินทางมาถึงรถมอเตอร์ไซค์แล้วครับ ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ซึ่ง อยู่ติดคอกวัวคอกควาย ผมจอดประจำอยู่ตรงนี้แหละครับ ถ้าเดินเข้าป่าบริเวณแถวหอคอย ก็น่าจะ ได้ความรู้ ไปเยอะพอสมควรกับการเดินป่าครั้งนี้เนาะกับสองทหารเสือ <laughs> แล้วก็กินข้าวกันกลางป่าก็อร่อยน่าดูเลย เอาท้ายนี้ก็ผมกับ หลานแล้วก็ลูกชายก็ต้องขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ